สวัสดียามเช้าเช้าจ้า ไปแล้วคุณ พ่อลูกไปแล้วพี่น้อง มันนี่กะ สิพามายามดังค่ะดังกุ้งมันนี่มาใส่ดังกุ้ง บรรยากาศดีดียามมื้อเช้าพี่น้อง <coughs> ไปแล้ว พ่อกับลูก ว่าแตาดินสิลม ดินแข็งดีอยู่พี่น้อง ไปแล้ว น้ำบ่ทันเลย เร็ว ฮะ เล็กน้อยตกตม โอ้ลงน้ำแล้วคุณนาย นายลงน้ำแล้วพี่น้อง ยาม ยามด่างยามด่างพี่น้องยามมื้อเช้า ยามด่างกุ้ง น้ำมุ่นขึ้น ฮะ ปลาบ่อนไปตาใส่หม่องเหรอวะ หมู่บ้านขึ้นแห้งบ่นี่ นี่ด่างพุ่น คือบ่
บ่แห้งปานนี้ ไปลงมา
นะ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องบรรยากาศดีดี ชมบรรยากาศช่วงเช้าน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ยามเช้าๆ เสียก็ไว้หม่องใด สองมี สองมีก็มา เฮ้ย ต้องไปน้ำพอเด้อ น้ำลึก พอไปเอากุ้ง เป็นอย่างมันลอง มู่มองนี่แหล้ว ตังไม่ต้องไป <laughs> อาบน้ำแล้ว เด็กน้อยมาอาบน้ำแล้วเด้อนี่
นี่ไปตาใส่หม้องยำเว้นดีแท้ ใช่
ฮะ
ใส่หม้องยำเว้นไปนี่ไหม
เออ ใส่ปลาขาวไปปิ้งเนาะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นใหม่ติ ถ้าน้ำขึ้นใส่ยังก็เว้นก็ถึก เบิงเบิงพ่อใหญ่อุดแล้วสิหมานบ่
หายแล้วเสียกหาย
เสียกน้ำไหลแล้ว บรรยากาศยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าวิวสวยสวย
มีบ่
ตาได้ปนบ่
เออ
ตา ตาได้ปนบ่คือมิดซีรี บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง มายามด่างกุ้งค่ะใส่กุ้ง แต่บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมาน จักสิได้ปนบ่ ด่างเหล็กก็ยังบ่บ่เห่าล่ะ แม่นบ่ <laughs> คุณนาย คุณนายเบิ่งคุณนายรุ่น รุ่นอยู่ทางโคกคุณนาย คุณนายรุ่นอยู่ทางโคก คือบ่คือบ่ ตาได้ปนได้แกงบ่
กินปลา
น้ำมูลน้ำซี่เนาะนี่ โอ้ยเสียงปลาบ่อนคือว่าไปตาใส่หม่องถึกเนาะ ปลามันเห่าใส่น้ำตาได้ปนบ่เนาะเฮา <laughs> แต่ว่าถ้าน้ำขึ้นจังสิมันก็ต้องใส่ด่างแล้วพี่น้อง ด่างใหญ่ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ บรรยากาศรอบพี่น้อง วิวสวยแห้ง ขี้ฟ้ายามมื้อเช้า แต่สิเป็นขี้ฟ้าลมเออเป็นสันๆจังสิอาจจะเป็นขี้ฟ้าลม อาจ อาจจะบ่แม่นขี้ฟ้าฝนเนาะค่ะ หืมเป็นปลา เป็นหยังก็เอาตัว ให้ตะหมัน มีแต่ปลา พี่น้อง
กุ้งบ่ล่ะ
สามดังลอยสิได้บ่ อืมเป็นปลาขาว
นั่นลงน้ำเลย
คุณนายแช่น้ำเลยคุณนาย คุณนายเอ้ยเนาะ เย็นสบายย่านกระปิงเด้อกระปิงเด้อตัง ย่านปิงบ่ โอ้ยพี่น้อง
มก อ้ออ้อ อ้อฮ้อนๆสดน้ำ
ปลากระซิวคือตัวใหญ่ดีแท้ ปลากระซิวก็มีพี่น้อง <laughs> บ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นดังละหลายๆซ้ำดังละน้อยๆ
ไปโค้งกัน
ปลาซิวตัวใหญ่อีหลีเนาะ เออ คุณนายเอ้ยเปียกแม่หมด ค่ะคุณนาย
แล้วใส่เบ็ดอยู่
เบ็ดอีหยังอีก หมู่เพิ่นมาหาใส่อิหยังใส่หม่องบ่ มองบ่ถือบ่บ่มีคนใส่หม่อง
โอ้ยมองน้ำไหลไหลเนี่ย
อืม
พัดไป
คือดอกพี่น้อง ก็สิได้ปลากระซิวนี่ล่ะ
เย็นกู ท่านถือ หมองมัน
ต้องถึงมอง
ป้ากล้วยนะ
ปาดกล้วย
เออเอาเลย
ดีดสะดึกสะเดือด ปุ่นท้อง ท้องเขาไม่อยากเล่นน้ำ <laughs> ตังเอ้ย
ส่วนเขาว่าเลย
ส่วนเขาเล่นเขาก็บ่เล่นน้ำคุณชายทอง เบาหวานเขาสิขึ้นอ่ะเร็วมาเร็วมาเบิ่งป่าแล้วเร็ว
ปานพวกเขาแล้ว
มกเอา มกปิ่งนี่สิไปอ้ออ ใส่ผักอีตูเหล้า ใส่บักนาว มาแล้วมาแล้วคุณชายทอง ชายทองก่อน
ซึ่งตังดีว่า
หายแล้ว
น้ำดอก
คุณนาย
น้ำดอก
เฮ้ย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 เบรกเบรกเบรก เบรกอยู่บ่
นะ
อืม
คือเลยล่ะ
ฮะ
พอดี โอ้ยปลาอันนี้เป็นปลาย่อนตัวนี้
เอา นะเป็นปลาหน่อยเนาะ <laughs> คืออยู่เพิ่นละ เอาใส่น้ำหลายๆเฮา คืออยู่เดี๋ยวพยายามมาอีกก่อน พี่น้อง
อืม
<laughs> พอได้กินได้กินคาบนึงนี่ละ กินเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่ง เปาะ
คือไม่ได้
อืมเนาะเปลี่ยนบรรยากาศแต่เนาะกินปลา ปลาคอแล้วก็มากินปลาขาว เสียกบ่เห็นเลย
อืม
ใกล้สิหมดแล้ว หมดแล้ววะนั่น
หมดแล้ว
หมดแล้ว ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
ทำไมก็เอาเมื่อดอก
ใส่น้ำหลายๆ
ทำเอาใส่ทำน้ำมุ่นนี่แหละ
กุ้งก็เริ่มมาแล้วได้ล่ะแต่ยังคือยังบ่ถึก ถึกแตะป่า บ่ทันถึกบ่ถึกหม่องบ่เนาะ คุณนายนั่งสลอสแล อยากกลับบ้านแล้วติ ทองเจ้าคือมารอแถผุนนั่งเปียดเปียดอยู่พี่น้อง นั่งชมวิว <laughs> ชายทองนั่งชมวิวแล้ว บรรยากาศก็ดีดี ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ สวัสดีค่ะ